มาออกแล้ว ขณะนี้ ใจปรารถนาเป็นตัวนำครุธาเทพเป็นตัวที่สอง พลายมงคลเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นทองมงคล ที่ป้ายสามขณะนี้ใจปรารถนายังเป็นตัวนำครุธาเทพเป็นตัวที่สองพลายมงคลที่สามถัดไปเป็นไหมไทย ไปที่วงทางตรงขณะนี้ใจปรารถนายังเป็นตัวนำครุธาเทพเป็นตัวที่สอง ไหมไทยที่สามขณะนี้ใจปรารถนายังเป็นตัวนำคู่กับครุธาเทพไหมไทยผ่านในก็มาแล้ว ไหมไทยเป็นตัวนำคู่กับครุธาเทพไหมไทยเป็นตัวนำคู่กับครุธาเทพ ผลการแข่งเที่ยวที่สอง ไหมไทยหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสองจุดเก้าศูนย์วินาที ครุธาเทพหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดสองห้าวินาทีใจปรารถนาหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสามจุดเจ็ดสองวินาที